สายลมเย็นเยือกพัดผ่านลานกว้าง ของหมู่บ้านจัดสรรร้างกลางหุบเขา บ้านทุกหลังถูกทิ้งร้างไว้นานหลายปี จนต้นหญ้าขึ้นปกคลุมถนนปูนแตกๆ ไฟถนนไม่มีแสงสว่าง เหลือเพียงเสาไฟเก่าเป็นโครงเหล็กสนิม ที่ยืนเงียบอยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้าง ภัทรยืนมองซากหมู่บ้าน จากเบาะหลังของรถตู้มือสองที่จูนขับเข้ามาจอด ใบหน้าของเขานิ่งขรึม ต่างจากต้นที่นั่งเบาะหน้าข้างคนขับ ซึ่งเริ่มบ่นเสียงดังทันที ที่เห็นรั้วหมู่บ้านถูกพันด้วยลวดหนามสนิมเขอะ จูนนี่แกแน่ใจนะว่าต้องเข้ามาถึงนี่เลยเหรอ บ้านร้างมันน่ากลัวนะเว้ย ดูดิท่าทางมีงูเพียบแน่ๆ จูนหัวเราะแล้วผลักประตูรถออก เดินลงมาพร้อมกล้องในมือ เธอหันกลับมามองสองหนุ่มแล้วบอกเสียงเรียบแต่จริงจัง นี่คือโอกาสทอง ถ้าคลิปนี้ติดเทรนด์เมื่อไหร่ ช่องของเราจะได้ขึ้นหลักหมื่นซับเสียที แกสองคนไม่อยากปังเหรอ ภัทรถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเดินตามลงมาโดยไม่พูดอะไร เขาเหลือบมองป้ายโครงการหมู่บ้าน